สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวหกแถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนมานะคะกำลังจะนำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ง่ายๆนะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ คานนะคะ คานเป็นคานสองชั้นค่ะ ดูโดยรอบนะคะ ตัวนี้เราจะแถมสลักให้ไปด้วยสามตัวนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานก็คือหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะคะ ถังมีสองถังนะคะ อ่าจานในถังจะเป็นจานดำเป็นกกนะคะ ลงเป็นกกแล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยไปให้หนึ่งคู่นะคะ อ่าดูตรงขานะคะ ระหว่างร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งเราตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าสามารถปรับได้ยี่สิบได้นะคะ ปรับปรับเข้าปรับออกได้นะคะ ตัวนี้ก็คือขานะคะ ขาแหวกนะคะ ตรงขานี้จะมีลูกปืนด้านละสองลูกนะคะ ขาหนึ่งจะเป็นสี่ลูกนะคะ ตัวนี้คือขากบค่ะ อ่า ตัวนี้กบดินนะคะ ตัวนี้ก็คือกรงจับเป็นตัวทำงานนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ส่งที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ อ่า มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดัง สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที มารับเองมาซื้อถึงร้านเองก็ได้ หรือจะให้ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางก็ได้นะ ง่ายๆนะคะ พอของไปถึงไปรษณีย์อำเภอนากลาง ไปรษณีย์ก็จะโทรหา อ่า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์อำเภอนากลางนะคะ แล้วก็จ่ายเงินที่นั่นนะคะ ที่ไปรษณีย์นะคะ ง่ายๆนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ เอาให้ดูโดยรอบนะคะ ดูรอบเครื่องนะคะ ของตรงปกนะคะ ของตรงปกค่ะ ดูโดยรอบนะคะ ตัวนี้กงจักรค่ะ ดูโดยรอบ ตัวนี้กำลังจะนำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะ อ่า ตัวนี้คือจานแหวกนะคะ ตัวนี้จานตัดนะคะ ลูกค้าต้องการจานตัดนะคะ จานมีทั้งจานตัดทั้งจานใบขี้เมาราคาเท่ากันนะคะ ให้ลูกค้าเลือกเอา บางคนก็จะเลือกจานใบขี้เมา ลูกค้าบางคนก็ชอบจานตัดนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอนากลางจังหวัด หนองบัวลำพูมากนะคะ ที่สั่งสินค้าร้านของเรามานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ